ช่วงนี้สนับสนุนโดย V Video เราบริการทำวิดีโอ Presentation ทำไวรัลวิดีโอเพื่อโปรโมทสินค้าหรือร้านอาหารเปิดใหม่ให้ดังติดตลาดไปเลยครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ทางไทยวีคได้รับเชิญจากพฤกษาคลินิก ให้ไปร่วมงานเปิดแคมเปญใหม่ สวยให้โลกอิจฉานะ
วันนี้
โรงแรมเซ็นเตอร์พอยต์เดี๋ยวนี้มาสะดวกสบายมากครับ
คลินิกที่ Grand Center Point นะครับ นี่ฮะเรามาถึงโรงแรมแล้ว เดี๋ยวเดินเข้าไปดูครับว่าในงานเนี่ยจะมีอะไรตื่นตาตื่นใจให้เราบ้าง เห็นป้ายบอกชื่องานแล้วครับ เดี๋ยวไปขึ้นลิฟต์ตรงนี้ครับ
พอไปถึงครับ
อย่างยิ่ง
ทางคุณหมอเศรษฐการอัฏฐากรพันธ์นะฮะ ก็กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน
ที่เราอยากจะนำเสนอนะครับ ก็อยากให้คนไทยมาใช้กันเยอะๆครับ เป็นของที่ดีที่อยากให้ทุกคนได้ลองครับ
เอาละครับและนี่นะฮะเราคงจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาไปอย่างที่ไม่มีวันสิ้นสุดของพฤกษา
ซึ่งงานในวันนี้ครับ ก็มีพรีเซนเตอร์ 3 ท่านหลักๆ จะมีใครบ้างเดี๋ยวไปดูกัน แต่ก่อนอื่นครับ ขอถ่ายภาพหมู่ร่วมกันเป็นที่ระลึกก่อน แต่เห็นแล้วใช่ไหมครับว่า 3 ท่านมีใครบ้าง คนแรกนี่นะครับ ก็คือหนุ่มโทนี่รากแก่นนี่นะฮะ ซึ่ง วันนั้นครับมีคิวสัมภาษณ์ยาวเหยียดเลยฮะ ทางทีมงานต้องยืนรอ เสร็จแล้วครับ ก็ได้สัมภาษณ์สมใจโดยคุณโทนี่ได้อ้อนให้พวกเราโหวตให้เขาครับ
สวยให้โลกอิจฉานะครับ ต่อไปนี้คำว่าอิจฉาจะเป็นคำชมนะครับ แล้วก็อยากจะฝากให้ทุกคนช่วยกันโหวตเยอะๆนะครับ 3,000 โหวตแรกนะฮะ ก็จะได้ สิทธิ์ gift voucher 1,000 บาท 1,000 บาทนะครับ ไปใช้บริการที่ปรึกษานะครับ ก็อย่างน้อยสุดได้เดินเข้าไปหาคุณหมอเศรษฐ์สักครั้งหนึ่งก็ถือว่าโชคดีมากแล้วนะครับ เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยผมก็เคยเจอมากับตัวนะครับ เรื่อง
ตรงนี้ครับเขาเป็นแคมเปญที่ว่า
อะไรเนี่ยหมอเศรษฐ์เขาดูแวบเดียวเขารู้แล้วก็
คนไทยคิดว่าใครน่าอิจฉาที่สุดนะฮะ
สามารถรักษาได้จริงครับ
ซึ่งก็จะมีอีกท่านหนึ่งคือน้องไอซ์
ค่ะสวัสดีค่ะ น้องไอซ์นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันโหวตนะคะ แคมเปญใหม่ของพฤกษาคลินิกค่ะ
รวมถึงน้องปอยครับ วันนั้นมีสัมภาษณ์คิวยาวเลยนะฮะ ทีมงานรอไม่ไหวครับ แต่ก็มีให้โหวตด้วยเหมือนกันนะฮะ สุดท้ายครับ ทางบริษัทยังมอบผลิตภัณฑ์ให้พวกเราสื่อมวลชนไปใช้คราวนี้แหละฮะ พวกเราอาจจะหน้าใสเทียบเท่าดาราบ้างละสำหรับคราวหน้าไทยวีคจะไป ดูงานไหนอีกจะมาเล่ากันฟังที่นี่ วันนี้ขอตัวกันนะครับ สวัสดีครับ